สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพทดูคาร์มอเตอร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะแพทจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ จะเป็น Corolla ALTIS นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มองหารุ่นนี้นะคะ รถของเราได้เข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ เราจะพามาดูในส่วนด้านหน้าของเจ้า Altis กันนะคะ เรามาดูกันที่ไฟนะคะ ในหลอดไฟของเขาจะเป็นแบบ multi reflector นะคะแล้วก็ในตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมลายเส้นนะคะ จะเป็นสามเส้นนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ จะพามาดูในส่วนด้านในของ Corolla ALTIS กันนะคะ เรามาดูกันที่ ฝั่งด้านคนขับนะคะ ในตัว รถคันนี้นะคะ จะเป็นระบบ central lock นะคะ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดกระจกสี่บานให้นะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว central lock นะคะอัตโนมัติ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบสามก้านค่ะ มีถุงลมนิรภัยให้เรียบร้อยนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวนะคะ คันนี้นะคะวิ่งได้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบห้ากิโลนะคะ อ่า รับประกันได้ค่ะ เพราะว่าไมล์เราผ่านการรับรองมาเรียบร้อยแล้วในตัวของคอนโซลนะคะ คอนโซลตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบ two-tone ค่ะ จะมีสีดำ สีเบจ แล้วก็ตัดด้วยลายไม้นะคะ อ่า จะมีวิทยุในตัวนะคะ จะมีที่เสียบ ยู เอส บี ค่ะ ยู เอส บี จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่ม ใช้งานต่างๆนะคะ แอร์ แอร์จะเป็นแบบ manual นะคะ แบบหมุน เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็นขั้นบันได ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็จะมีเบรกมือนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวของเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนด้านหลังกันค่ะ ในส่วนด้านหลังของเขานะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันกับข้างหน้านะคะ ข้างหลังนะคะนั่งได้ประมาณสี่คนนะคะแล้วก็ข้างบนนะคะจะมีตาที่เก็บของนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้ประมาณ สี่ห้า อย่างนะคะ โดยรวมแล้วภายหลังนะคะ กว้างค่ะ สามารถนั่งได้หลายคนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนะคะ เริ่มแรกเลยเรามาดูฝากระโปรงหน้านะคะ รอยน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบแล้วก็ที่สำคัญนะคะ สติกเกอร์มอกค่ะ ยังไม่เคยแกะ จะเป็นสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของ อ่า รอยน็อตข้างล่างนะคะ ก็ยังไม่เคยแกะนะคะ รอยเม็ดอัดยังเดิมๆแล้วก็คานเดิมๆนะคะอ่า Corolla Altis คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ จะเป็นเบนซินค่ะ สภาพโดยรวมนะคะ ดีค่ะ รับประกันเลยค่ะ รถคันนี้ยังไม่เคยชนหนักหรือว่าน้ำท่วมใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Altis คันนี้นะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะมาดูที่เต็นท์ได้นะคะ ราคาขายของเราก็จะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ออกรถกับเต็นท์เรานะคะ เรามีบริ รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็จะมีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีบริการรถสไลด์รับถึงที่นะคะ ไม่ว่ารถลูกค้าจะเสียหรือว่าพังอยู่ที่ไหนนะคะ เรายังมีอีกอย่างนะคะ เรามีบริการฝากเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาที่เต็นท์เราก็ได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เรายังมีอีกอย่างหนึ่งบริการล้างรถฟรี หนึ่ง ปีนะคะ อ่าก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ย้ำนะคะ คันนี้เราจะขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจเราด้วยนะคะ หรือติดต่อเซลล์ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แพทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ